ในยุค Social Media แบบนี้อาชีพอย่างยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์เป็นอาชีพที่กำลังฮอตฮิตและมาแรงแบบสุดๆ โดยทักษะสำคัญของอาชีพเหล่านี้นั่นก็คือการตัดต่อคลิปวิดีโอนั่นเอง โดยในวันนี้นะคะแบมจะมาแนะนำสาม Application นะคะในการตัดต่อคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย Application แรกนะคะที่แบมจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ iMovie นั่นเอง โดยก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปที่แอปได้เลย มันจะขึ้นเป็นประวัติที่เพื่อนๆเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะ กดที่เริ่มโปรเจกต์ใหม่เลยค่ะ เราสามารถตัดคลิปได้ สาม แบบด้วยกัน งั้นเราเริ่มมาที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือภาพยนตร์อัตโนมัตินั่นเอง กดไปที่ภาพยนตร์อัตโนมัติ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเลือกค่ะว่าเราจะเอาคลิปวิดีโอไหน กดสร้างภาพยนตร์อัตโนมัติ ก็จะเป็นขึ้นหน้าแบบเบลอๆแบบนี้นะคะ ให้กดเลือกตรงฟิล์มที่มีวิงวิงค่ะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเราเนี่ยสามารถเลือก template ไหนได้บ้างนะคะ ตรงข้างใต้เลือกลักษณะได้เลย เรานะคะสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมค่ะ กดไปที่เพลงเลย แล้วเราก็กดไปว่าเราจะเลือกเพลงอะไรนะคะ หรือว่าที่จริงนะคะ เราสามารถอัปโหลดเพลงของเราได้นะคะ กดไปที่เพลงของฉัน แล้วก็เลือกจากที่ใน playlist ที่เรามี หรือว่าสามารถกดไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือกเพลงที่เราเคยดาวน์โหลดมาก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วกดบวกค่ะ กดเสร็จสิ้นเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นอีกรอบนึงค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปของเรากันว่าจะเป็นยังไง
ถ้าเกิดใครได้โอกาสแล้วก็คือทำรับถ้าใครนะรับโอกาส
ถ้าเราโอเคกับคลิปเราแล้วนะคะ เราก็สามารถกด Export ทางด้านขวาบน แล้วก็กดบันทึกวิดีโอได้เลย แบบฟังก์ชันที่สองนะคะ นั่นก็คือแบบ Storyboard เขาก็จะมีหลากหลายแบบเลย สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าเราจะเอาแบบไหน เขาก็จะให้เราเลือกนะคะว่าเราจะเอา template ประมาณไหน เป็นเพลงอะไร แบบอักษรอะไร สีอะไร ฟิลเตอร์อะไรนะคะ เสร็จแล้วก็กดสร้างได้เลย ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าที่เหมือนจะเป็นการ guideline นะคะ ว่าเราเนี่ยจะควรโพสต์ภาพแบบไหน เราก็สามารถเลือกรูปภาพที่เข้ากับตัว storyboard นั้นๆได้เลยค่ะ โดยการที่มันจะมีปุ่มบวกให้นะคะ เราก็แค่กดบวกตรงนี้ไป เราก็เลือกดักขังรูปภาพของเราได้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราโอเคแล้วนะคะ เราก็สามารถเช็คในการ play แล้วเราก็กด export ข้างบนได้เลยค่ะ แบบที่สามนะคะ อันนี้เฟียสสุดเลยสำหรับคนที่เก่งงานคลิปตัดต่อด้วยตัวเองนะคะ นั่นก็คือแบบภาพยนตร์นั่นเอง เลือกได้เลยค่ะว่าเราจะแบบภาพยนตร์ไหนนะคะ หรือก็คือคลิปวิดีโอไหนนั่นเอง เรากดเลือกปุ๊บ เรากดติ๊กถูกค่ะ แล้วก็กดสร้างภาพยนตร์เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งคลิปของเราได้นะคะ เราอยากให้คลิปของเราสั้นยาวขนาดไหน เราก็ตัดคลิปออกนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครนะคะ รู้สึกว่า เอ้ย รูปเราใส่ไปเนี่ยยังไม่ครบเลย เราก็สามารถกดไปที่ทางด้านขวามือนะคะ ที่เขียนคำว่าสื่อ ในที่นี้นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะอัปโหลดอะไรเพิ่มเติม อย่างเช่นเราอาจจะเลือกอัปโหลดเป็นรูปภาพค่ะ เราสามารถเพิ่มรูปภาพเข้ามาได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ วิธีการกดดูก็คือกดไปที่ สาม จุดนั่นเอง ก็เลือกนะคะว่าเราจะเอาเป็นการเพิ่มรูปภาพแบบไหน งั้นเดี๋ยวเราลองเป็นที่แบบแรกเลยดีกว่าค่ะ ก็คือภาพตัดฉาก ภาพนี้นะคะก็จะบดบังวิดีโอที่เราเคยมีอยู่ค่ะ โดยต่อไปนะคะก็จะเป็นการ insert รูปภาพอีกแบบหนึ่งนะคะ กดไปที่ สาม จุดเหมือนเดิมค่ะ กดไปที่หน้าต่างรูปภาพข้างในรูปภาพค่ะ มันก็จะโชว์เป็นภาพของเราค่ะ ที่จะอยู่ในคลิปวิดีโออีกทีนึงค่ะ เราสามารถเลื่อนรูปภาพได้ด้วยนะคะ กดที่เป็นเคลื่อนย้ายค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือหน้าจอแบบแบ่งค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าวิดีโอของเราเนี่ยจะถูกแบ่งครึ่งกับรูปภาพค่ะ วิธีการ insert อีกแบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือวิธีการที่เรานะคะจะใส่ภาพ background สีเขียวค่ะ กดไปที่วิดีโอหรือรูปภาพนะคะ ที่มีพื้นหลังสีเขียวหรือสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็กดไปที่ สาม จุด กดไปที่ฉากสีเขียวหรือสีน้ำเงินค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย นี่เห็นไหมมีหมอกขึ้นด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วสีเขียวก็หายไปเลยค่ะ นอกเหนือจากการตัดเมื่อกี้นะคะ เราก็สามารถคลิกไปที่คลิปของเรา แล้วเราก็กดเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลยว่าเราจะเอาคลิปสั้นยาวขนาดไหน นอกเหนือจากนี้นะคะ เราก็ยังสามารถทำคลิปของเรานะคะ ให้แบบเตาอืดได้หรือว่าทำเป็นแบบเร็วๆได้ เราก็กดไปที่ความเร็วค่ะ เราก็สามารถเลื่อนไปที่ด้านกระต่ายเพื่อเพิ่มความเร็วได้ค่ะ หรือว่าเราสามารถเลื่อนไปที่เต่าก็ได้ค่ะ เพื่อให้มันคลิปของเราเนี่ยมันช้าลง แต่ข้อเสียนิดนึงนะคะ มันก็จะทำให้เสียงเล็กลงแบบหรืออาจจะเป็นแบบเสียงเต่าแบบเสียงแบบช้าๆได้นะคะ แล้วถ้าเกิดเราไม่อยากให้เป็นอะไรเราก็กดรีเซ็ตก็ได้ค่ะ ให้มันเป็นเหมือนเดิม โดยหลังจากที่พวกเรานะคะทำการตัดต่อตัวรูปภาพหรือวิดีโอของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถกดเพิ่มเสียงของเราได้ด้วย เดี๋ยวเราไปลองดูอันแรกดีกว่าค่ะ กดไปที่เสียงประกอบ แล้วก็กดบวก ก็จะมีแบบจะให้เป็นเสียงแบบเบื้องหน้าที่จะให้เป็นเสียงหลักของเรา หรือจะเป็นเสียงเบื้องหลังแบบพื้นหลังนะคะ แค่แบบคลอคลอเบาๆเฉยๆ ในที่นี้เราก็อัดลบไปก่อน เพราะเราจะมาลองเป็นเสียงเพลงของฉันดูค่ะ กดไปที่เพลงของฉัน แล้วเราก็เลือกนะคะว่าเราเนี่ยจะเอาเพลงมาจากไหน อาจจะเป็นแบบเพลงจาก playlist หรืออันที่แบบเรานำเข้าในนี้แล้ว หรือว่าเป็นไฟล์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มความเร็วของเพลงนะคะ หรือว่าจะลดความเร็วของเพลงก็ได้นะคะ อ่า ในที่นี้เราอาจจะไม่ได้ปรับนะคะ เราจะปรับเป็นตัวของระดับเสียงค่ะ แล้วเรานะคะก็ยังสามารถที่จะทำให้เสียงเราเฟดจากเบาขึ้นมาดังขึ้น แล้วก็ดังไปเบาได้ค่ะ กดไปที่เฟดได้เลย ให้เรากดตรงสามเหลี่ยมแล้วก็เลื่อนอย่างนี้ได้เลยค่ะ เลื่อนไปที่ตอนท้ายของเพลงเลย เสร็จแล้วเราก็กดไปที่เฟดเหมือนเดิม แล้วเราก็กดสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็เลื่อนให้มันเบาลงได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเราอยากจะให้เพลงของเราเนี่ยมันยาวกว่านี้จังเลย ก็สามารถเลือกไปที่การทำงานนะคะ เสร็จแล้วก็กดไปที่สร้างซ้ำค่ะ อ่า เพลงของเราก็จะถูก duplicate ขึ้นมาอีกรอบแล้วนะคะ การ duplicate เนี่ยเราก็สามารถใช้กับตัววิดีโอได้เช่นกันค่ะ คนไหนนะคะที่แบบชอบพากย์การ์ตูน ชอบพากย์เสียง ก็สามารถกดที่ไมค์ตรงนี้เลย กดไปที่อัดค่ะ รอ สาม สอง หนึ่ง อาจจะพูดว่าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วกดหยุด มันจะขึ้นมาว่าอัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะอัดซ้ำไหม ตรวจทันไหม หรือว่ายอมรับ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็กดยอมรับเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำคลิปของเราเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะกดไปที่เสร็จสิ้นค่ะ แล้วเราก็กดไปที่ Export ข้างล่างค่ะ แล้วก็กดเลือกบันทึกวิดีโอ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ iMovie Application ที่สองนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ iPhone iPad นะคะ ก็สามารถใช้ Application นี้ได้ค่ะ โดย Application นั้นก็คือ InShot ค่ะ พอเราเข้ามาที่แอป InShot แล้วนะคะ ให้เรากดเลือกไปที่วิดีโอค่ะ ให้เราเลือกไปที่วิดีโอที่เราต้องการค่ะ รูปภาพก็ได้นะคะ กดไปที่ติ๊กถูกทางด้านขวามือด้านล่างค่ะ ซึ่งฟีเจอร์ของตัว InShot เนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับตัว iMovie นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อคลิปวิดีโอ ใส่เสียงเพลงดนตรีเข้าไปนะคะ โดยข้อดีของตัว InShot นะคะ เพลงใน InShot เนี่ยเขาจะโชว์ว่าใครเป็นคนร้องเพลงนั้นนะคะ หรือก็คือบอกเครดิตของเพลงนั้นด้วยค่ะ ซึ่งผู้ใช้นะคะสามารถกดไปที่คัดลอกนะคะ เพื่อที่จะคัดลอกเครดิตของเพลงนั้น เพื่อนๆลง YouTube ใช่ไหมคะ ก็สามารถใส่เครดิตไปด้วยได้ค่ะเลือกเพลงเสร็จแล้วก็สามารถเลือกสติกเกอร์ได้ด้วยค่ะ กดสติกเกอร์ไปเลย แล้วก็กดบวกสติกเกอร์ เลือกได้เลยค่ะว่าเราจะใส่สติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบไหนนะคะ ข้อเสียของ InShot นะคะ ก็คือตัว iMovie เขาจะไม่มีการติดลายน้ำใช่ไหมคะ แต่ตัว InShot เนี่ยเขาก็จะมีการติดลายน้ำนิดหน่อยนะคะ อยากจะเป็นแบบพรีเมียมก็อาจจะต้องเสียตังค์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากลองตัดดูเฉยๆก็ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ แต่ก็ฟีเจอร์มันก็น่ารักจริงๆแหละค่ะ หลังจากที่พวกเราเนี่ยทำการตัดต่อคลิปใน InShot เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถกดไปที่ Export ทางด้านขวามือบนได้เลยค่ะ เลือกความละเอียดได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอาความละเอียดมากหรือน้อยนะคะ มี frame rate มีรูปแบบด้วยนะคะ กดบันทึกไปวุบเพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ Application สุดท้ายของเรานั่นก็คือ CapCut ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรากด Application CapCut แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้เลยค่ะ ซึ่งในหน้านี้นะคะก็จะโชว์ template หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าจะใช้ template ไหนนะคะ โดยข้อดีของ CapCut นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากตัดต่อคลิปวิดีโอลง TikTok หรือลง Reel นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องตัดต่อยังไงให้มันสวยนะคะ เราก็สามารถเลือกวิดีโอที่เราต้องการได้เลย กดใช้แม่แบบนะคะ แล้วเราก็เลือกได้เลยค่ะว่าเราจะเอารูปภาพหรือวิดีโอของเราอันไหน ซึ่งมันก็จะบอกเลยค่ะว่าคลิปที่มันจะแสดงออกมาเนี่ยจะประมาณกี่วินาที กดเลือกดูตัวอย่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอของเรานะคะ ในรูปแบบ template ที่เราเลือกได้เลยค่ะ สามารถกดไปที่ส่งออกต่อได้เลย โดยวิธีการบันทึกคลิปวิดีโอของใน CapCut นะคะ มีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกัน ก็คือบันทึกออกมาเลย โดยที่จะมีติดลายน้ำ CapCut นะคะ กับอีกแบบหนึ่งนะคะ คือการผูกบัญชีเข้ากับ TikTok ของเราค่ะ แล้วก็แชร์ผ่านตัว TikTok ไปได้เลย คลิปของเรานะคะ ก็จะไม่ติดลายน้ำค่ะ และนี่ก็คือ สาม Application ในการตัดต่อคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ แบบฟรีๆสำหรับคนที่เพิ่งหัดใช้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีทริคการตัดต่อคลิปวิดีโอแบบดีๆเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ให้กับ We Mahidol ด้วยนะคะ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน